สมมุตินะฮะสมมุติ ถ้าอาจารย์บอกว่าอย่างผมเนี้ย ควรจะไปอยู่ที่อะไรฮะคนปีเสือ หมายเลขแปด
มันบอกอย่างนี้ไม่ได้
อ่ะ แล้วจะดูจากอะไรฮะ
มันมันมันไม่ได้ อันนี้เป็นความเข้าใจผิด
อือฮึ
อ่ะดวงชะตาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ราศีเพียงอย่างเดียว
อืม
โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเอ่อ มันอยู่ที่วันเกิด อ่าเดือนเกิดปีเกิด
อืม
นะ
อืม
แล้วก็ยังอยู่ที่ธาตุปีเกิด
อืม แล้วของพวกนี้ผมจะรู้ได้ยังไงต้องไป
อันนี้เป็นวิชา อ่าเป็นวิชาโดยเฉพาะ
อืม
อ่าซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันมากกว่านี้
อืม
เป็นแต่เพียงว่า เอ่อมันจุกจิกจนเกินกว่าที่จะ มาพูดกัน
ต้องนั่งเขียนรายละเอียดอย่างนี้ไล่ไปทีละคนทีละคนละ
ใช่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 มันเนี่ยเอ่อมันเอ่อหกสิบหกสิบปี นะฮะมันถึงจะวนกลับมารอบหนึ่ง
หมายถึงหกสิบปีหมายถึง
อ่าอย่างธาตุปีเกิดเนี่ย
อือหือ
ฮะ เราเป็นธาตุปีเกิดอะไร
อือหือ
นะครับมันก็จะหกสิบปีมันถึงจะวนกลับมารอบอย่างเช่นปีนี้เป็นมังกรน้ำ
มันก็คือตามธาตุของอาจารย์ที่ว่าธาตุน้ำธาตุทองธาตุไฟธาตุดินอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเจอมังกรน้ำอีกทีต้องรอไปอีกหกสิบปี
ใช่ ถูกต้อง
สิบสองห้าอีกห้ารอบอะไรอย่างนั้นอืม
อ่า ฮะใช่มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะซึ่งความแตกต่างระหว่างมังกรไม้มังกรน้ำมังกรทองหรือมังกรโลหะเนี่ย
อืมอืม อืม
มันจะมีลักษณะเฉพาะของมัน
อืมอืม
ซึ่งดวงชะตาจะไม่เหมือนกัน